ค่ะ
ค่ะพบกับพวกเรา3คนนะคะในช่วงที่2ของรายการอาสาฯประชาชนค่ะ ก็พี่หนุ่ยมีข่าวอะไรนะคะที่จะตอบคำถามที่ร้องเรียนของพี่น้องเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ มีเรื่องของคุณป้าฟองจันทร์
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ร้องมาเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะ
นะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะที่ร้องว่าไปขึ้นทะเบียนแล้วแต่ยังไม่ได้นะคะซึ่งเมื่อวานนี้เราก็แจ้งไปนะคะว่า
ค่ะใช่ค่ะ อืม
ต้องอายุครบ60ปีนะคะต้องครบ60ปีถึงจะไปขึ้นทะเบียนได้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณป้าเนี่ยเกิดวันที่22 พฤศจิกา 2496
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะพอครบเมื่อปีที่แล้วปี
ค่ะ
ค่ะ
56ใช่ไหมคะพอถึงครบอายุก็ต้องครบวันที่22พฤศจิกาใช่ไหมคะก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนไว้นะคะแล้วทางเขตเนี่ยก็ออกใบบัตร
อืม
ให้ว่ามีเลขลับนะคะว่าได้ขึ้นทะเบียนแล้วเรียบร้อย
อืม
ค่ะ
แล้วนะคะตอนนี้เมื่อวานนี้คุณป้าก็บอกว่ายังไม่ได้เงินเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปคุยนะคะ
ค่ะ
อืม
กับหัวหน้าฝ่ายนะคะหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมของเขตคลองสามวานะคะคุณชวีวรรณ
ค่ะ ค่ะ
อนุพงษ์ถาวรนะคะ
ค่ะ
สายพร้อมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านสกค่ะ
สวัสดีค่ะจาก
<laughs>
อดีตสกแล้วค่ะ
รายการ อาสาประชาชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็มีเรื่องค่ะที่จะเรียนสอบถามท่านหัวหน้าฝ่ายนะคะพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมนะคะของเขตคลองสานคลอง
ค่ะ
ของสำวา
สามวาของเขตคลองสามวานะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินของผู้สูงอายุนะคะซึ่ง
ค่ะ
เห็นบอกว่าเดือนนี้เดือนตุลาแล้วนะคะเป็นงบประมาณของปีพ.ศ. 2558 แต่ว่า ผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยยังไม่ได้รับกันเลยไม่ทราบว่าทางท่านหัวหน้าฝ่ายจะอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้ทราบอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านคะ
ค่ะ
ก็ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ เป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะ
อืมค่ะ
ท่านมีความห่วงใยมากนะคะ เพราะว่าท่านทราบนะคะว่าในช่วงของต้นงบประมาณคือตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ในส่วนที่เงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ แล้วก็ เบี้ยยังชีพความพิการเนี่ยนะคะ เป็นเงินอุดหนุนรัฐบาลนะคะ แต่เนื่องจากว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 เงินอุดหนุนรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้ประกาศใช้
ค่ะ
นะคะ
อืม
ทางท่านผู้ว่าท่านเป็นห่วงนะคะ
อ๋อ
ท่านก็เลยให้ทางกรุงเทพมหานครนะคะ ให้ทดลองจ่ายโดยใช้เงินสะสมของกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
ใช้แทนเงินสะสมเงินอุดหนุนของรัฐบาลไปก่อนนะคะ โดยอนุมัติให้ 50 สำนักงานเขตยืมเงินสะสมของกรุงเทพมหานครนะคะ มาจ่ายเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพของความพิการ
ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครได้อนุมัติเงินสะสมตัวนี้แล้ว แต่ละเขตเนี่ยนะคะก็กำลังรีบส่งใบขอเบิกเข้าไปนะคะ
อืม
ซึ่งคาดว่าในส่วนของเดือนตุลาคมนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะได้รับล่าช้านิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรารับช้าจากเดิมแค่นิดเดียวเองนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่เกินสิ้นเดือนนี้แล้วก็ของรอบพฤศจิกายนก็จะเข้ารอบตามปกตินะคะก็คือไม่เกินวันที่10เดือนพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
คือโดยปกตินี่เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเข้าทุกวันที่10ของเดือนใช่ไหมคะมีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นที่ล่าช้านิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการลงทะเบียนของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะสำหรับในปีงบประมาณหน้าเนี่ยตอนนี้ลงผู้ที่ครบอายุ60ปีเนี่ย
ค่ะ
ในตอนนี้ยังลงทะเบียนได้อยู่ไหมคะ
ครบ60ปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ค่ะก็คือสามารถลงได้นะคะคือในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยนะคะก็คือผู้ที่เกิดก่อน1ตุลาคม 2498 นะคะก็คือคนที่อายุ59ปีเศษแล้วก็จนกระทั่ง60ปีขึ้นไปแล้วนะคะทุกท่านเนี่ยนะมีสิทธิ์ที่จะยื่นรับเงินตัวนี้นะคะแล้วแต่ความพร้อมของท่านนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเกิดก่อน1ตุลาคม
ค่ะ ค่ะ
2498 นะคะมีสัญชาติไทยมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่เขตของกรุงเทพมหานครเขตใดเขตหนึ่งนะคะและท่านก็ไม่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยนะคะท่านสามารถยื่นได้ค่ะนะคะยื่น
อืม
อ๋อ
ได้ทุกสำนักงานเขตนะคะตั้งแต่วันที่1ถึง30พฤศจิกายน
อ๋อ
2557นะคะ
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
ช่วงเดียว
ค่ะ
เท่ากับว่าถึงลงทะเบียนได้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะยังไงก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะท่านหัวหน้าฝ่ายนะคะท่า
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
นชวีวรรณนะคะอุณหพงษ์ถาวรนะคะก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะที่มาชี้แจงนะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่าผู้สูงอายุกับผู้พิการด้วยใช่ไหมคะที่สามารถลงทะเบียนได้ช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืม
ได้ค่ะยังไงกราบขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ก็
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ก็
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนมากแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเงินของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเงินอุดหนุนรัฐบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่รัฐบาลจะต้องโอนเงินนั้นเนี่ยมาให้กรุงเทพมหานคร
ไม่กทม
นคร
และให้กรุงเทพมหานครเนี่ยช่วยจ่ายให้กับผู้สูงอายุ
คืออย่างนี้เป็นเงินรัฐบาลเป็นเงินอุดหนุนรัฐบาลเนี่ยให้กับท้องถิ่นทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าบางท้องถิ่นอย่างเช่นกทมเนี่ย ช่วง
ช่วงนี้ยังไม่ได้สตางค์ว่างั้น
ช่วง
อืม
เถอะ
คือช่วงสิ้นปีงบประมาณเนี่ยบางทีอาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะ
ต้นปีงบประมาณ
ต้นปีงบประมาณ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยอาจจะแบบเบิกจ่ายกันล่าช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ยัง ค่ะ
ค่ะ
จะ
เพราะว่าเงินของรัฐบาลเนี่ยยังไม่ส่งมาถึงกทม่แต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของท่าน
ใช ค่ะ
ค่ะ
ผู้ว่านะคะท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็เลยสั่งเมื่อกี้เนี้ย
ค่ะท่านผู้ว่า สำรองจ่ายไปก่อนอย่างนั้นนะคะ
สำรองจ่ายก่อน
เงินสะสม
ค่ะ
ใช่แต่ว่าการที่จะจ่ายได้นั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผู้บริหารต้องเป็นผู้ดำเนินการสั่งการนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสั่งการแล้วทุกสำนักงานเขตเลยก็
อืม
ทำเรื่องไปขอเบิกจ่ายจากเงินสะสมที่มีอยู่เพื่อมาจ่าย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนตุลาก็จะช้านิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในเดือนถัดๆไปก็เหมือนเดิมนะคะจะเข้ารอบเหมือนเดิมนะคะ
เดิมค่ะ
ก็คือเข้าทุกไม่เกินวันที่10ของเดือนนะคะ
หวังว่าคุณป้าฟอง ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชมรายการอยู่และเป็นผู้สูงอายุนะคะแล้วก็กำลังรอรับเงินเนี่ยนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนี้อาจจะล่าช้าไปนิดนึงนะคะก็คงไปได้ช่วงปลายเดือนแต่ว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปก็เหมือนเดิมเข้าระบบนะคะ
ค่ะ ช้าหน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ทางเขตเนี่ยต้อง ชี้แจงกับเจ้าที่นิดนึงว่าให้ตอบให้ประชาชนรู้เรื่องกันนิดนึงนะคะอย่าบอกว่าไม่ทราบไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
เงินน้อยก็จริงแต่ว่าสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินเหมือนกัน
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะพี่หนุ่ยคะตอนนี้เรามีอีกสายหนึ่งนะคะมาจาก
ค่ะ
กทมค่ะคุณจันยาค่ะตอนนี้อยู่ในสายยังคะ
อยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะคุณจันยา
น้อง
ะ
คะเชิญค่ะมีเรื่องอะไรคะ
ค่ะ คือตอนดิฉันเองดูรายการมาเกือบจะ1 ปีแล้ว แล้วดีใจมากที่มีรายการอาสาประชาชนน่ะนะคะ
ค่ะ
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 คือ
ขอบคุณค่ะ
นะคะคือเล่าให้ฟังเพื่อที่ว่าสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังเพื่อที่จะแสดงว่าอาชีพแท็กซี่ที่ขับอยู่เนี่ยให้มีน้ำใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
วันนี้เป็นวันพระขอห้ามว่าไม่ให้ลงโทษ ไม่ให้โกรธ ไม่ให้เกลียด และก็ไม่ให้มีข้อ
ค่ะ
ใดๆทั้งสิ้นที่มีมลทินน่ะนะคะ
ค่ะ
จะเริ่มเล่าเลยนะคะ
ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ตื่นเช้ากันมา 6:30นะคะ ตัวดิฉัน ก็เตรียมตัว ที่จะเอาคุณยายอายุ 84 นะคะ ซึ่งท่านเนี่ย
ค่ะ
อุบัติเหตุล้มลงขาหักทั้งสองข้างเข้าเฝือกอยู่นะคะ แล้วก็เราก็ถอดเฝือกแล้วเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลรักษาต่อเนื่องค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ให้ลูกน้องให้ไอ้คนรับใช้ที่บ้านไปรับแท็กซี่ว่าไปเรียกแท็กซี่มาหนึ่งคันนะคะ บอกว่ารับคนแก่ด้วยแท็กซี่เขาก็มานะคะ มาแล้วก็ตัวดิฉัน52อายุนะคะ
ค่ะ
ตัวพี่สาว56ประมาณนะคะ
ค่ะ
แล้วมีน้องมีหลานนะตัวอายุ7
อือฮึ
ขวบ ก็เข็นคุณยายอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วแท็กซี่มาจอดปั๊บแล้วก็ พี่สาวอุ้ม คุณยายขึ้นรถนะคะ
ค่ะ
แล้วแท็กซี่ก็ยืนขึ้นมาไม่ช่วยเลยค่ะ
ค่ะ
และตัวดิฉันก็เอารถเข็นที่ว่าจะต้องเข็นคุณยายไปไหนมาไหนนะคะ
อืม
เพื่อที่จะเข้าไว้ที่ท้ายรถใช่ไหมคะ เป็นคนใต้นะคะทองแดงหน่อยขอโทษนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าที่ท้ายรถอะค่ะ ตอนนี้
ค่ะ
เขาเปิดก็ไม่เปิดที่จะมาช่วยก็ไม่ช่วย แล้วก็รถหมู่บ้านจากเก้าวิลล่านะคะ คือถนนแคบสวนไม่ได้ แล้วรถในหมู่บ้านก็จะเข้าใจว่าบ้านดิฉันเนี่ยรับเลี้ยงผู้สูงอายุการกุศลเขาจะรอให้เขาบอกรถมาแล้วครับแบบรีบหน้าตาเหมือนเป็นคนเมาเหล้าแต่ขอโทษนะที่พูดคำนี้เพราะว่า หน้าตายับมากคนที่ขับแท็กซี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ พี่สาวบอกอุ้ยดูหน้าตาเขาพูดไม่เพราะเลยอ่ะเราอุ้มคุณยายกลับ ลงจากรถดีกว่า แล้วทุลักทุเลมากเลยนะคะ แล้วท่านนะ ไม่เดินมาช่วยเลยค่ะ ไม่เดินมาเปิดประตูเลยค่ะ แต่ตัวดิฉันเองเนี่ยก็บอกว่าถ้าพี่สาวไม่ตั้งใจจะไปกับเขานะ เราทุกครั้งที่ใช้บริการเราจะเพิ่มค่าให้100 บาททุกครั้งที่ไป เรามีพยานได้เลยนะคะตัว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ดิฉันเองนะเห็นใจอาชีพขับแท็กซี่เห็นใจทุกอาชีพเลยค่ะเพื่อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ที่จะเขามารอเรานิดนึงเราก็จะให้เพราะว่าเราเองก็ไม่ใช่ว่าคนร่ำรวยแต่
ค่ะ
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 เราจะช่วยด้วยน้ำใจที่บริสุทธิ์นะเราจะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ให้ทุกครั้งนะคะคุณยายเองท่านไม่มีลูกไม่มีเต้ามาจากเมืองจีนมาเป็นอาจารย์สอนตัดเสื้ออยู่ที่เมืองไทยอะค่ะแล้วเรามารับเขาได้แค่2
อืม
เดือนเราอยากจะบริการท่านดีๆนะแท็กซี่ไม่บริการให้เราอย่างนี้เราก็เสีย
ก็
ค่ะ
ความรู้สึกแต่ว่าเราไม่ได้ต่อว่าตัวดิฉันเองไม่ได้ต่อว่านะคุณกัญญาไม่ได้ต่อว่าใดๆกับแท็กซี่คันนี้เลยแต่
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
เราก็บอกทางรายการไปว่า
สรุปได้ขึ้นแท็กซี่คันนี้ด้วยไหมคะคุณจันยาคะ
มัน คือจริงๆอ่ะจะให้ขึ้นแต่พี่สาวว่าเดี๋ยวเขาบริการไม่ดีเราไม่อยากให้คุณยายหูไม่ได้ยินด้วยนะคะหูท่านไม่ได้ยิน
อืม
อืม
ทีนี้ก็เลยบอกว่าเราอุ้มคุณยายลงกลับเลยค่ะแล้วลง
อ
อ๋อ
อุ้มคุณยายลงกลับแล้วก็ให้คนรับ
ืม ค่ะ
โอเค
ใช้อ่ะไปเรียกอีกคันหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มานะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็คนคันที่สองก็รับ
ก็
ค่ะ
บริการเราดีเรา
ค่ะ
ค่ะ
ชื่นชมเพราะว่าจริงๆ
ขอบคุณมากเลยที่
ค่ะ
แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ตัวดิฉันสามารถเรียกบริการปอเต็กตึงบริการของโรงพยาบาลได้หมดเลยแต่
เดี๋ยวเราจะช่วย พูดในรายการนะคะว่า ก็คนไทยด้วยกันเนาะ
ต้องมีน้ำใจ
ค่ะ
มีน้ำใจหน่อย
ได้ค่ะ
ใช่
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะช่วยบอกให้นะคะต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณจันยา
นะคะ ค่ะ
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 คือขอ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ฝากเรื่อง
ขอบพระคุณ
คะค่ะ
นิดนึง
มากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแป๋ว
ค่ะ
ก็นะคะ
ใช่
คนไทยด้วยกันนะคะ
ช่วย
ต้องมี
ก็มีน้ำจิตน้ำใจ
กันหน่อย
น้ำใจนะคะ
นิดหน่อยโดยเฉพาะกับเด็กแล้วก็ผู้สูง
ใช่
ยุ
อายุนะคะ
ค่ะนะคะความจริงคนไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนพิการอย่างเงี้ย
เนี่ยแบบ ใช่ความจริงคน
ค่ะ
ต้อง
ไทยมีน้ำใจนะ
ช่วยเหลือหน่อย
เราจะมีอีกสายหนึ่งแล้ว
นะคะก็ช่วยกัน
<laughs> นะคะ
อีกสายหนึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแป๋ว
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะคุณแป๋วค่ะ
สายหลุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักบัวสายหลุด
สายหลุดนะคะ
อ๋อสายลม
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อเข้ามาใหม่นะคะ
ก็เดี๋ยวนี้ค่ะเวลาขึ้นรถประจำทาง
ค่ะ
รถไฟฟ้านะคะก็มีเด็กสตรีอย่างเงี้ยก็ต้องลุกให้เขานั่งบ้างบางคนบางทีเดี๋ยวนี้แกล้งหลับ
อ๋อใช่
แกล้ง
ใช่แกล้งนั่งหลับขึ้นไปถึงหลับเลยจะได้ไม่ต้องเห็นไง
ค่ะ ไม่เห็นใครใช่ไหมคะ
ไม่เห็นก็ไม่ลุกไงนะคะ
เอ๊ะพี่หนุ่ยเคยดูคลิปนี้ไหมคะที่ว่าผู้ชายเขานั่งอยู่เฉยๆนะคะแล้วก็พอผู้หญิงหลับผงกเนี่ยแกก็ยิ้มแต่พออีกข้างหนึ่งผู้ชายเขาหลับผงกนี่
อ่า ค่ะ
มีอาการคืออย่ามาซบฉันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนิดนึงดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวคะ
อ่าเรามี
นะคะ สงสัย
ค่ะ
คลิปเตือนภัยเหมือนกันนะคะ
ค่ะมีคลิปเตือนภัย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นคลิปวิธีการขโมยรถ
ค่ะอ๋อเป็นโจร
นะคะดูวิธีการเขานั้นปกติเนี่ยเราจะเห็นการขโมยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลายๆคลิปแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีนี้ค่ะ
ค่ะ เอ๊ะปกติเห็นกลางคืนนะนี่กลางวันนะเนี่ย
กลางวันใช่ไหมคะเนี่ย
อ่ะอันนี้กลางวันอ่ะ
ค่ะ
นะคะกลางคืนขโมยอย่างกลางวันจะดูซิจะขโมยแบบไหน เอาแล้วนั่งไปนั่งมาคล่อมแล้ว
แล้วคะ
ค่ะ
เอ๊ะเนียนเลยนะคะเนี่ย
เนียนนะคะไปเลย
เอ๊ะแล้วเขาไขได้ยังไงคะเนี่ย
เร็วมากเลยนะคะ
เออเร็วมากเลยอ่ะ
คือใครก็ดูไม่ออกนะว่าไม่ใช่เจ้าของรถเนี่ย
นึก
ค่ะ
นึกว่าเป็นเจ้าของดูสิมันนั่ง
นะคะ
เจ้าของเขา
อยู่
มานั่งตั้งนานแล้ว
บอกว่าอย่างนี้เขาบอกเขาล็อกฝาไว้อย่างดีแล้วนะคะเขา
อ๋อ
ล็อกคอ
จะไม่รู้ล็อกไว้เลยค่ะ
อ่า
นะคะเดี๋ยวดู
ดู ไปเลยดูดิ
โอ้
โอ้ สุดยอด
โอ้โห
นี่กลางวันแสกๆตายละ
อ๋อ
เนียนมากหรือเขาไขแป๊บเดียวค่ะ
ใช่
นะคะ
โอ้โหแสดงว่า
โอ้เร็วมาก
ค่ะ
แสดงว่า
เลยเนาะ
มีฝีมือหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ย
ทักษะ
ตายแล้ว
<laughs> นะคะ
<laughs> นะคะเอาละค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนี่
แบบอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวนี้ขโมยขโจรชุมเหลือเกิน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็
เยอะมากเลยนี่เดี๋ยวเราไปดูที่จังหวัดขอนแก่นหน่อยดี
แล้ว
ค่ะ
ไหมคะ
จังหวัดขอนแก่นไหมคะทันไหมคะ
นี่ก็ขโมยเหมือนกันนะทันไหม
ทันไหมคะ
ยังมีเวลาไหมคะเนี่ย <laughs> สักข่าวหนึ่งนะ
ได้ค่ะเอาละค่ะสรุปได้ค่ะ
ก็ที่โรงเรียนนะคะนี่ขึ้นไป
ค่ะ
ค่ะ
ขโมยที่โรงเรียนเลยนะคะที่จังหวัดขอนแก่นขโมยเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าไป
ค่ะ
อ้าวเลย
เยอะมากเลยแล้วเนี่ย
กลางวันกลางคืน
ตอนกลางคืนนะไปขโมยตอนกลางคืนแล้วตอนเนี้ยพอเด็กเปิดเทอมแล้วจะใช้อะไรเรียนล่ะคะเนี่ย
อ๋อ ก็เดือดร้อน
นะคะ
อ๋อ
สิ
เดือดร้อนเลยค่ะ พันตำรวจเอกนะคะสุภากรคำสิงห์นอกนะคะรอง
ค่ะ
ผู้กำกับนะคะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่า ได้มีเรื่องร้องเรียนมานะคะที่โรงเรียนบ้านงิ้วนะคะโดยนายปรีชาเก้งโทนนะคะผอ.โรงเรียนบ้านงิ้ว
ค่ะ
นะคะบอกว่าเมื่อวันที่ 12 ตุลาที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ได้มีคนร้ายนะคะไม่ทราบจำนวนเข้ามางัดที่ประตูห้องเรียนนะคะที่โรงเรียนบ้านงิ้วนะคะสังกัด
ค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาหรือสพป.นะคะ
อืม
ค่ะ
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะเขต1นะคะบอกมีคนร้ายเนี่ยมาใช้ครีมตัดเหล็กนะคะตัดกุญแจจนสายยูเนี่ยขาดทุกห้องเลยแล้วคนร้ายก็เข้าไปลักทรัพย์ในห้องนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง นายปรีชาเนี่ยนะคะผอ.โรงเรียนเนี่ยค่ะก็บอกว่าเนี่ย ที่ สิ่งของที่หายไปเนี่ยนะคะก็คือจะมีอยู่7รายการจำนวน12เครื่องมูลค่าประมาณ1ล้านกว่าบาท
โอ้โห
นะคะเยอะมากเลยนะคะ
อือหือ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ประมวลผล
ก็
ค่ะ
ทั่วไปสำหรับนักเรียนนะคะ 4เครื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
จอภาพชนิด LCD ขนาด 20 นิ้วสำหรับนักเรียนอีก3เครื่องเครื่องโปรเจคเตอร์นะคะ1เครื่องโทรทัศน์สีจอภาพ
ค่ะ
LED นะคะขนาด 42 นิ้วอีก1เครื่องแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
แอมป์อีกจำนวน2
โอ
ค่ะ
เครื่อง
้ค่ะ
แล้วก็ยังมีเคสคอมพิวเตอร์อีก1 เครื่อง
หนึ่ง
แหมนะคะเอา
เอารถโกดังมาขนเลยนะอย่างเงี้ย
นี่แหละค่ะ
รถกระดังมาขนเอาละค่ะ
แล้วก็ยังจับไม่ได้นะคะก็
ค่ะยังจับไม่ได้เลย
นี่ก็เป็นกังวลมาก
ฝากข่าวไว้
ฝาก
ฝากข่าวก็ฝากให้ท่านทางเจ้าหน้าที่
ฝากข่าวไว้ นะคะ
ค่ะ
ตำรวจนะคะ
ค่ะ
ไปดำเนินการจับกุมคนร้ายมาลงโทษด้วยแล้วก็เด็กๆเดือดร้อนนะคะเนี่ยเปิดเทอมไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้แล้วก็ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยที่สำคัญเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ เอาค่ะแย่เลย ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
วันนี้ ข่าวก็เยอะพอสมควร
หมดอีกแล้ว
นะคะเวลาก็เลยหมดเร็วไปด้วยนะคะเอาละค่ะหมดเวลาจริงๆเกินเวลาแล้วนะคะวันนี้พวกเรา3คนนะคะอาสาฯประชาชน
ค่ะ
หน่อยอุไร อนันตสินนะคะน้องกรณิศ งามสุคนธ์รัตนาและดิฉันกนกนุช นาคสุวรรณภาวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ